เสื้อเขียวรองเท้าแดงจะไปไหน
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวเขาจะพาพี่เบนไป เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปทำงานที่ไหนกันไป พี่เบนตอนนี้กี่โมงแล้ว
4:15
4:15พี่เบนรู้ไหมนี่คือมื้อแรกของเรา วันนี้หลังจากที่ไปดูที่นาแล้วก็ที่ดิน นี่เราแทบจะทำ IF กันเลยนะเนี่ย
แล้ว
เกิน IF เหรอ คือกินแต่กาแฟกินน้ำแล้วก็วันนี้กิน หมูปิ้ง
ไม่ของไม่เป็น